สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับผมกับช่างชัยครับทางช่องซ่อมแก้ปัญหามอไซค์ สำหรับคลิปนี้ผมจะพามา ดูเรื่อง ระบบ ปั๊มน้ำมันเครื่องครับของเวฟร้อยกับเวฟร้อยสิบครับเวฟร้อยร้อยร้อยสิบคาบูครับผมว่ามันต่างกันยังไงครับมันไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันแล้วก็ใส่แทนกันไม่ได้ด้วยครับผม ดูกันก่อนครับมาดูของเวฟร้อยก่อนครับ เวฟร้อยนี่ครับปั๊มน้ำมันเครื่องจะเล็กๆแบบนี้ครับ จะไม่ใหญ่แบบนี้นะครับอันนี้จะของร้อยสิบนี้จะคล้ายของเวฟร้อยยี่สิบห้าครับจะใหญ่ๆครับ เวฟร้อยนี่จะขับ จะขับโดย นี่ครับ จะมีเฟืองปั๊ม น้ำมันเครื่องที่ต่อกับโซ่รอลิ้นครับ โซ่รอลิ้นแล้วก็ข้อเหวี่ยงครับ ข้อเหวี่ยงจะอยู่ตรงนี้ครับจะมีเฟืองครับแล้วก็โซ่รอลิ้นก็จะขับตัวนี้ไปด้วยครับเวลาเครื่องทำงานครับ อ่าตัวนี้ก็จะหมุนไปด้วยครับผม เฟืองเฟืองตัวนี้ก็จะหมุนไปด้วย ก็จะมาขับนะครับมันจะนี่ครับเดือยนะครับ เดือยนี้ จะเข้าไปในรูนะครับไปล็อกในรูนี้แล้วก็หมุนครับ หมุนให้ปั๊มน้ำมันเครื่องมันทำงานครับ นี่ครับ อันนี้คือในส่วนของเวฟร้อยครับนี่ครับ เวลาประกอบเข้าไปครับมันก็จะ เข้าไปแบบนี้ครับ หมุนครับ หมุนครับ ตัวนี้ก็จะทำงานครับ หมุนตาม โซ่ล้อลิ้นครับโซ่ล้อลิ้นที่ เกี่ยวอยู่กับข้อเหวี่ยงครับ เกี่ยวกับเฟืองข้อเหวี่ยง แล้วก็ไปปั๊มน้ำมันเครื่องอีกทีนึงครับนี่คือ การทำงานของ ปั๊มน้ำมันเครื่อง ของเวฟร้อยครับ จบไปครับผม คราวนี้ก็เป็นของร้อยสิบครับ ร้อยสิบนี่ปั๊มจะใหญ่ขึ้นครับตัวปั๊มน้ำมันเครื่องนี่จะใหญ่ขึ้นครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้จะไม่มีปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ จะจะไม่ไม่ไม่มีเฟืองปั๊มครับเห็นไหมครับจะเป็นลูกกลิ้งเฉยๆครับลูกกลิ้งยางเฉยๆครับ ลูกกลิ้งยาง ไม่ไม่ไม่มีเฟืองครับเห็นไหมครับของเวฟร้อยจะเป็นแบบนี้ครับแต่ตัวนี้ก็จะเป็นเฟืองครับ นี่ครับ นะครับจะเป็นเฟืองครับ แต่ร้อยสิบจะไม่มีครับ ร้อยสิบปั๊มโดย โดยข้อเหวี่ยงฝั่งนี้ครับ ข้อเหวี่ยงฝั่งขวาครับเห็นไหมครับมันจะมีเฟือง เฟืองปั๊มครับ เฟืองที่ทำให้ปั๊มน้ำมันเครื่องทำงานครับ แล้วก็จะมีเฟืองพลาสติกอยู่ข้างในครับ เฟืองตัวนี้ก็จะล็อกอยู่กับ เพลาข้อเหวี่ยงฝั่งขวาครับ จะจะมี มีลิ่มครับ มีเดือยครับ เล็กๆครับก่อไว้ครับ คล้ายๆของเวฟร้อยยี่สิบห้าครับผม แล้วเวลา ข้อเหวี่ยงหมุนครับ ปั๊มน้ำมันเครื่องก็จะหมุนไปด้วยครับ เฟืองก็จะหมุนไปด้วยครับผม แข็งเหมือนกันครับ แต่ว่า แข็งคล้ายกันเหมือนกัน แต่ว่าการทำงานไม่เหมือนกันครับผม นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งครับผม ที่ผมนำมาฝาก เอฟ ซี ครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ เอฟ ซี ทุกคน ที่เข้ามารับชมครับ ใครที่รับชมคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ ผมก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผมว่าจะมีสาระหรือว่าความรู้ดีๆอะไรมาฝากอีกครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ